สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กับครูธัญพร ก่ออรุโณทัย หรือที่เด็กๆเรียกกันว่า kru kanom นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการนำสมบัติของวัสดุมาใช้ประโยชน์ค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ คุณครูเพิ่มเติมให้มาจากหนังสือเรียนของเรานะคะ ดังนั้นเด็กๆอย่าลืมนำใบความรู้ที่คุณครูให้นะคะ ขึ้นมาด้วยนะคะ อันนี้ไม่มีในหนังสือเรียนนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ การนำสมบัติของวัสดุมาใช้ประโยชน์ เราต้องคำนึงถึงความเหมาะสมและความปลอดภัย ประโยชน์ของการใช้งาน และความทนทาน สมบัติของวัสดุต่างๆ เรามาดูวัสดุอันแรกเลยนะคะ โลหะค่ะ โลหะเป็นวัสดุที่มีความแข็ง มีหลายชนิด เช่น เหล็ก อลูมิเนียม ทองแดง จะนำมาใช้ต่างกัน ส่วนเหล็กมีความแข็งแต่เป็นสนิม อลูมิเนียมแข็งน้อยกว่าเหล็กแต่เบากว่า โลหะเป็นวัสดุที่มีลักษณะผิวมันวาว สามารถตีให้เป็นแผ่นเรียบ หรือดึงเป็นเส้น หรือดึงงอได้โดยไม่หัก นำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ดี ต่อมานะคะ ไม้ ไม้มีลักษณะแข็ง บางชนิดมีความทนทาน สามารถนำมาประดิษฐ์ ดัดแปลง ทำที่อยู่อาศัย เฟอร์นิเจอร์ เครื่องมือเครื่องใช้อื่นๆ เยื่อไม้นำมาทำกระดาษ เช่น สมุด หนังสือ หนังสือพิมพ์ กระดาษ เนื้อเยื่ออ่อน แก้ว แก้วเป็นของแข็ง โปร่งใส ผิวเรียบ ทนต่อการขูดขีดและความร้อน แตกหักง่าย ส่วนใหญ่จะนำมาทำแก้ว ขวด กระจก อุปกรณ์ในห้องทดลอง นอกจากนั้นยังมีการผลิตแก้วให้มีคุณสมบัติพิเศษ เพื่อใช้งานเฉพาะอย่างเช่น เลนส์แว่นตา เลนส์แว่นขยาย กระจกเงา กระจกนิรภัย เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ พลาสติก พลาสติกเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่ได้จากอุตสาหกรรมปิโตรเคมี หรือที่เรียกกันว่าอุตสาหกรรมการผลิตน้ำมัน มีน้ำหนักเบา ไม่นำความร้อน ไม่นำไฟฟ้า น้ำซึมผ่านไม่ได้ ไม่แตกหักง่าย บางชนิดมีความแข็ง บางชนิดสามารถยืดหยุ่นได้ นำมาทำของเล่นของใช้ได้ เพราะกรรมวิธีในการผลิตไม่ซับซ้อนและทำให้มีสีสันต่างๆได้ ต่อมานะคะยาง ยางทำมาจากยางของต้นยางพารา มีความยืดหยุ่น ใช้ทำยางรถยนต์ ยางลบ ลูกโป่ง พื้นรองเท้า เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ เซรามิก เซรามิกเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากดิน หิน หรือแร่ธาตุอื่นๆ ที่ไม่ใช่โลหะ โดยทำเป็นรูปทรงต่างๆ แล้วผ่านการให้ความร้อนที่อุณหภูมิสูงมากๆ ผลิตภัณฑ์ที่ ได้จะมีความแข็ง แต่เปราะ ต่อแรงกระแทก ทนต่อสารเคมี ทนต่อสภาพอากาศและความชื้น มีสมบัติเป็นฉนวนไฟฟ้า นิยมทำมาเป็นของประดับบ้าน และใช้ทำเป็นวัตถุทนไฟในอุปกรณ์ไฟฟ้า ต่อมานะคะ ผ้า ผ้าคือสิ่งที่ได้มาจากการนำวัสดุธรรมชาติ หรือวัสดุที่สังเคราะห์ขึ้นมาสานหรือทอจนเป็นเนื้อเดียวกัน เช่น ผ้าฝ้าย ใยไหม ไนลอน เป็นต้น ประโยชน์ของผ้าคือ การนำมาตัดเย็บเป็นเครื่องนุ่งห่ม เครื่องใช้ประเภทผ้าต่างๆ และใช้ในด้านอื่นๆ เช่น การตกแต่งสถานที่ เป็นต้น วัตถุหลักที่ใช้ในการผลิตผ้าได้แก่ วัสดุจากสัตว์ วัสดุจากพืช และวัสดุจากการสังเคราะห์จากสารเคมี เด็กๆ คะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีแบบฝึกหัดนะคะ อยู่ในท้ายใบความรู้นะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนี้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 68 ค่ะ เด็กๆ เปิดหรือยังเอ่ย ในแบบฝึกหัดหน้า 68 นี้ ในแบบฝึกหัดหน้า 68 นี้นะคะ เด็กๆ นะคะ ดูนะคะ กิจกรรมแรกเลยนะคะ วาดภาพหรือติดภาพสิ่งของ2ชิ้นแล้วตอบคำถามนะคะ ถ้าเด็กๆ สามารถหาภาพได้นะคะ เด็กๆ ก็สามารถหามาจากโบรชัวร์ของ Big C Lotus ได้ค่ะ แล้วเด็กๆ ก็นำมาตัดแปะลงกับ กิจกรรมนี้ได้เลยนะคะ หรือบางคนไม่สามารถหาได้ เราก็วาดรูปได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ภาพนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น กล่องของขวัญ กล่องของขวัญ หรือจะเป็นรั้วไม้ หรือจะเป็นอื่นๆ เยอะแยะสามารถนำมาติดได้เลยนะคะ หรือจะวาดก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะ กิจกรรมที่2ค่ะ วาดภาพหรือติดภาพชิ้นส่วนย่อยที่เลือกมาจากข้อที่1แล้วประกอบขึ้นมาเป็นวัตถุชิ้นใหม่นะคะ สมมุติว่าวัตถุชิ้นแรกเราเลือกกล่องของขวัญใช่ไหม วัตถุชิ้นย่อยมันก็จะต้องประกอบด้วยกระดาษและริบบิ้นใช่ไหมคะ เราก็นำกระดาษและริบบิ้นเนี่ยมาประกอบเป็นชิ้นส่วน มาประกอบเป็นวัสดุใหม่นะคะ เราจะทำอะไรคะ เราก็นำมาประกอบเป็นยกตัวอย่างเช่นนำมาประกอบเป็นกรอบรูปได้แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ มาดูแบบฝึกหัดถัดมาค่ะ มาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 69 นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 69 นี้นะคะ อ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามนะคะ พอเราอ่านข้อความเสร็จแล้วก็อย่าลืมตอบคำถามนะคะ อ่านบางคนอาจจะสงสัยว่าตอบยังไงนะคะ ไม่ยากเลย พวกเราลองใช้ความคิดขมวดความคิดแล้วก็ตอบลงไปเลยนะคะ พยายามตอบโดยการอธิบายด้วยนะคะ ฝึกอธิบายไว้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ดูแบบฝึกหัดหน้า 70 ค่ะ แบบฝึกหัดหน้า 70 นี้นะคะ ตอบคำถามต่อไปนี้ข้อที่ 1 วัสดุในภาพประกอบขึ้นจากวัสดุชิ้นย่อยใดบ้างนะคะ เด็กๆดูในภาพเป็นรูปกระโปรงยีนนะคะ น้องคิดว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง 5 ประกอบด้วยอะไรบ้างคะ อันแรกเลยก็ต้องประกอบด้วยผ้าใช่ไหมคะ 2 ก็ต้องมีกระดุมใช่ไหมคะ 3 ซิป 4 ที่ตกแต่งก็น่าจะเป็นลูกปัดนะคะ แล้วก็อันที่ 5 ก็น่าจะเป็นด้ายที่ใช้ในการเย็บนะคะ อันนี้คือนะคะ ส่วนประกอบย่อยของมันนะคะ จากนั้นนะคะข้อที่2นะคะ ชิ้นส่วนย่อยของวัสดุในข้อที่ 1 สามารถนำไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่อะไรได้บ้าง ให้ยกตัวอย่างมา 3 ตัวอย่าง อ้าว เราสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็เช่น 1 ผ้านำมาตัดเย็บเป็นกระเป๋าใส่เหรียญก็ได้ใช่ไหมคะ ตัวอย่างที่ 2 กระดุม เราก็นำมาตกแต่งเป็นเสื้อตุ๊กตาได้ใช่ไหมคะ 3 ซิป นำไปประกอบเป็นผ้าผืนใหม่ทำเป็นกล่องดินสอก็ได้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูให้ไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูแจ้งไว้ท้ายคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ